ทาเลสตัวร้ายหลักจาก The Movie Dragon Ball Z ศึกสถานพิภพในปี 1990 ชาวไซย่าปริศนา ผู้ที่มีรูปร่างคล้ายคลึงกับซงโกคู พระเอกหลักในเรื่องดราก้อนบอลพร้อมกับเจตนาร้าย นั่นก็คือการปลูกต้นไม้แห่งชีวิตลงบนพื้นโลก และทำให้ตัวเองกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล จะเป็นยังไง เชิญรับชมครับ
どうだカカロット。オラ、悟空だ。死ね。
เรื่องราวมันได้เริ่มต้นขึ้น ในขณะที่ซงโกฮังได้มาตั้งแคมป์กับเพื่อนๆของซงโกคูในป่าใหญ่ แต่ในตอนนั้นเองก็ได้มียานอวกาศลำหนึ่งตกลงมาใจกลางป่าทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ โกฮังและคุรุลิน ช่วยกันดับไฟป่า เพื่อช่วยชีวิตของเหล่าสัตว์ป่าที่กำลังหนีเอาชีวิตรอด และในตอนนั้นเองโกฮังก็ได้ช่วยชีวิตมังกรตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าไฮเยอร์ดราก้อนซึ่งพวกเขาก็จะกลายเป็นเพื่อนกันในอนาคตหลังจากที่เพลิงสงบลงแล้วแต่ตอนนี้ป่าก็ถูกทำลายจนหมด พวกสัตว์ป่าก็เลยไม่มีที่อยู่อาศัย พวกโกฮังจึงได้ทำการรวบรวมดราก้อนบอลและขอพรจากเทพเจ้ามังกร ทำให้ป่าไม้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ในวันต่อมา พี่หยำฉาหยำโชก็กำลังขับรถคันใหม่ที่เขาเพิ่งซื้อมาไปเยี่ยมครอบครัวของโกคู แต่ในตอนนั้นเองเขาก็ถูกโจมตีโดยเหล่าลูกสมุนของทาเลส พวกมันได้ทำการปลูกเมล็ดพันธุ์ต้นไม้แห่งชีวิตลงไปในพื้นดินของโลก และในเวลาเพียงไม่นาน รากไม้ขนาดใหญ่ก็ผุดขึ้นมาจากพื้นดิน มันได้เข้าปกคลุมป่า และแพร่กระจายไปในเมือง มันได้ดูดซับสารอาหารจากพื้นดินของโลก และทำลายความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ซงโกคูและเพื่อนๆได้เดินทางไปยังลำต้นของต้นไม้ขนาดใหญ่ของต้นไม้แห่งชีวิต และหวังจะทำลายมัน แต่พวกเขาก็ถูกขัดขวางโดยเหล่าลูกสมุนของทาเลส คุรุลิน ยำฉา เทนชินฮัง และเจาสึสามารถรักษาบทตัวประกอบของพวกเขาได้เป็นอย่างดี เพราะพวกเขาไม่สามารถสู้ลูกสมุนของทาเลสได้เลย ทำให้โกคูผู้ที่ซึ่งเป็นพระเอก มีโอกาสโชว์เทพจัดการพวกเขาแทน โกฮังที่แอบขัดคำสั่งของจีจี้ได้ขี่หลังไฮเยอร์ดราก้อนมาที่สนามรบและหวังที่จะร่วมต่อสู้ไปกับพวกพ้องด้วย แต่แล้วโกฮังก็ประหลาดใจเมื่อเห็นซงโกคูที่กำลังใส่ชุดเกราะของชาวไซย่า แต่เมื่อเข้าไปใกล้โกฮังก็สัมผัสได้ถึงออร่าที่ชั่วร้ายจากเขา ทาเลสก็อธิบายว่ารูปร่างหน้าตาของเขาจะคล้ายกับคาคารอตหรือซงโกคูก็ไม่แปลก เพราะว่าพวกเขาก็เป็นนักรบชาวไซย่าระดับต่ำเหมือนกัน ทาเลสรู้สึกประทับใจในระดับพลังของโกฮังที่มีสูงถึง 10,000 เขาจึงพยายามชวนโกฮังให้มาเป็นลูกน้อง หรือไม่ก็ตายซะและแน่นอนครับโกฮังปฏิเสธในทันที แต่ในขณะที่จะถูกเล่นงาน พ่อทูนหัวที่แสนดีพิโกโรก็ได้มาช่วยเขาไว้ทัน แต่เนื่องจากพิโกโรเก่งกับพวกลูกกระจอกเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถกระทืบบอสหลักได้ เขาจึงถูกทาเลสยิงคิใส่จนหมดสภาพนะครับ ทาเลสเห็นหางของโกฮังงอกขึ้นมานะครับ เขาก็เลยมีความคิดชั่วร้ายบางอย่าง เขาเนี่ยได้ทำการสร้าง power ball ขึ้นมาและปามันขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้บังคับให้โกฮังเนี่ยมองไปยัง power ball นะครับ และเนื่องจากเซลล์ของชาวไซย่าในตัวเนี่ยก็ทำให้โกฮังกลายร่างเป็นลิงยักษ์ โกฮังในร่างลิงยักษ์ขาดสติ เขาได้เริ่มออกอาละวาดและทำลายทุกอย่างไม่เว้นแม้กระทั่งพวกพ้องนะครับ โกคูซึ่งเป็นพ่อแท้ๆเนี่ยพยายามเรียกสติลูกชายของเขานะครับ แต่ก็ไม่ได้ผลครับ แต่คนที่สามารถเรียกสติของโกฮังได้ กลับเป็นไฮเยอร์ดราก้อนครับสัตว์เลี้ยงของโกฮังที่เพิ่งเจอกันได้ไม่ถึงวันนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยทาเลสที่เห็นโกฮังสงบลงเนี่ยก็ได้ทำร้ายไฮเยอร์ดราก้อนนะครับนั่นก็ทำให้โกฮังในร่างลิงยักษ์เนี่ยโกรธเป็นอย่างมากและพยายามจะโจมตีเขานะครับและทาเลสเองเนี่ยก็กำลังจะโจมตีสังหารโกฮังในร่างลิงยักษ์นะครับแต่โชคยังดีนะครับที่โกคูเนี่ยสามารถตัดหางของโกฮังได้ทำให้เขาคืนร่างเดิมและรอดพ้นจากความตายในที่สุดนะครับทาเลสกับโกคูเนี่ยแฝดนรกก็ได้ทำการต่อสู้กันนะครับโดยที่ทาเลสเนี่ยก็ไม่เกรงกลัวโกคูเลยเพราะว่าระดับพลังของโกคูที่สเกลเตอร์บอกเขาเนี่ยมันน้อยกว่าเขานะครับแต่ในตอนนั้นเองเนี่ยความคิดของทาเลสเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไปเมื่อโกคูเนี่ยใช้หมัดไคโอนะครับตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนนะครับทาเลสเนี่ยโดนกดดันอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเขาได้ไปกินผลไม้แห่งชีวิตเข้านะครับและนั่นก็ทำให้ทาเลสมีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับทำให้โกคูในโหมดหมัดไคโอเนี่ยไม่สามารถเอาชนะทาเลสได้นะครับเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับโกคูก็เลยรวบรวมพลังงานจากทั่วทั้งโลกนะครับเพื่อสร้างบนเกงกิมาจัดการกับทาเลสนะครับแต่นั่นก็ไม่เป็นผลเนื่องจากโลกในตอนนี้ถูกดูดกลืนพลังชีวิตไปมากเกินไปทำให้บนเกงกิมีพลังไม่เพียงพอที่จะจัดการกับทาเลสและเมื่อคิดว่าโกคูตายไปแล้วเขาจึงมุ่งหน้าไปบนยอดลำต้นและทำการกินผลไม้แห่งชีวิตเพื่อเพิ่มพลังของเขาต่อไปเราพวกพ้องของโกคูที่ยังพอมีสติก็มาเป็นกระสอบทรายให้ทาเลสเพื่อถ่วงเวลาให้โกคูรวบรวมพลังเพื่อสร้างบนเกงกิอีกครั้งแต่ในคราวนี้ต่างออกไปเพราะโกคูเลือกที่จะสะสมพลังจากต้นไม้แห่งชีวิตพลังของโลกที่อยู่ในต้นไม้แห่งชีวิตได้ทำการสร้างบนเกงกิที่ทรงพลังมันได้ทำลายทาเลสไปพร้อมกับต้นไม้แห่งชีวิตและเมื่อต้นไม้แห่งชีวิตถูกทำลายโลกก็ค่อยๆฟื้นตัวและธรรมชาติก็กลับคืนมายังโลกพร้อมกับความสงบสุขอีกครั้ง หลังจากที่ผมได้ชมการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมก็บอกว่าทาเลสเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเท่นะครับเรียกได้ว่ามันเป็นต้นแบบของโกคูแบ็กเลยก็ว่าได้หลายคนคงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมไอเทนชินฮังยำฉาเจ้าสื่อถึงได้ยังไม่ตาย
คือถึงแม้ว่า The Movie เรื่องนี้นะครับจะอยู่หลังไทม์ไลน์ช่วงที่เบจิต้าและนัปปะบุกโลกนะครับถึงกระนั้นมันก็น่าเสียดายอย่างยิ่งครับที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน The Movie เรื่องนี้ไม่ได้ถูกนับรวมให้เป็นหนึ่งในจักรวาลหลัก นั่นทำให้ตัวละครทาเลสไม่ได้ปรากฏตัวออกมาอีกเลยนะครับถ้าเกิดว่าพวกคุณชื่นชอบการสรุป The Movie Dragon Ball ภาคเก่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ